สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้ข่าวสารช่วงโควิดก็ เป็นข่าวหลักในบ้านเราเลยนะฮะ บึมบัมบึมบัมกันมานะครับอย่างที่บอกนะ อันดับแรกไม่ต้องหวังพึ่งภาครัฐไม่ต้องไปลุ้นวัคซีนไม่ต้องลุ้นดูข่าวนั่นข่าวนี่นะครับ ดูแลตัวเองก่อน อย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยง อย่ากาดตกกาดตกหมายถึงว่า วัคซีนไม่ใช่วัคซีนดิไวรัสมันเข้าได้ทางปากและจมูกนะครับแล้วก็มือคุณเป็นคนพามันเข้ามา เพราะฉะนั้นช่วงนี้งดปาร์ตี้ได้ก็งดไปอยู่คนเดียวเงียบๆปลีกวิเวกไปนะครับเพราะว่า ไอ้ติดอะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ค่าใช้จ่ายอะมันเยอะแล้วเงินมีไหมไม่มีไงนั่นแหละ ตอนนี้ก็ ไอ้ยาอะไรอะฟาริลาเวียอะไรมันก็มาละ แต่ข่าวเงียบมากนะฮะ ข่าวเงียบมาก ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะประกาศข่าว ถ้าเรารู้ว่ามันมียารักษาจิตใจมันจะชุ่มชื้นมากขึ้นเราจะรู้สึกว่ามีลุ้นน่ะคือถ้าทำการตลาดหน่อยอ่ะเราก็จะโอเคหน่อยแต่ข่าวมันเงียบฮะมีแต่ข่าวที่มันน่ากลัวออกมาคนติดเชื้อคนนั้นเสียชีวิตเตียงไม่พอ มีเยอะมาก แต่ผมพูดไปก็เท่านั้นแหละครับมันก็คงไม่มีอ่ะเพราะว่า ถ้าทำให้ประชาชนมีจิตใจชุ่มชื้นขึ้น มันก็จะปกครองยาก เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโอเคเราก็ดูจากสายข่าวข่าวมันจะมาแบบกระพริบกระพริบแบบ ของจริงมั้งก็ไม่รู้นะมีจริงมั้งกูก็ไม่รู้นะแต่อันดับหนึ่งนะคนด่ารัฐบาลเยอะแยะมากมายครับเราจะไม่ไปด่าให้ซ้ำซ้อนนะฮะ เพราะด่าเพิ่มไปก็ไม่ได้อะไรเป็นอีกเสียงหนึ่งที่คุณอาจจะฟังแล้วมันดีเอาอย่างนี้ดีกว่าดูแลรักษาตัวเองแล้วกัน คลิปวิดีโอผมเป็น performance คลิปนะครับเพื่อนๆถ้าติดตามกันมาดูได้ขนาดนี้แล้วก็ต้องขอบคุณมาก ซึ่งวิดีโอก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไร <laughs> วนๆไปคนขายของแล้วก็บ่นๆไปนะครับ บ่นเรื่อง วัคซีนก่อนไหมไอ้เข้าของก่อนดีกว่านะฮะ ใครอยากดูวัคซีนกระโดดไปดูด้านหลังได้เลยนะครับ วันนี้เรามากับ multi-tool multi-tool multi แปลว่ามากกว่า1 tool แปลว่าเครื่องมือ เครื่องมือที่มากกว่า1ชิ้นมารวมกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ Leatherman สักอันหนึ่ง เฮ้ยแต่มันแพงเกินไปว่ะพี่มีอย่างอื่นไหมมี MATALL เป็นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละครับ หาซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์การช่างนะฮะหรือทำไมสะดวกไปก็ซื้อที่ผมก็ได้มันก็เป็นคีมอะหลักๆคือมันเป็นคีมมีคีมตัดคีมหนีบ เป็นอุปกรณ์ที่ช่างจะต้องใช้แน่ๆนะครับแล้วก็มีมีดมีเครื่องมือต่างๆเป็น stainless steel แบบธรรมดาเลยงานช่างเลยซื้อไปใช้งานเลยเอาไปหลอกกับใครไม่ได้ด้วยเอาไปอวดใครก็ไม่ได้แต่ทำงานได้เหมือนกันเลย ถือ Leatherman อันนึงวิ่งเข้าไซต์งานกับถือไอ้เหี้ยที่ไปอันนึงวิ่งเข้าไซต์งานใช้ได้เหมือนกันเลยฮะผลลัพธ์จะไม่แตกต่างกันเพราะมันเป็นการทำงานเชิงกล ทำงานได้เหมือนกันเลยไม่แตกต่าง ต่างกันที่อะไรต่างกันที่วัสดุแค่นั้นอะ วัสดุพวกนี้ ผมดูแล้วนะมันก็ไม่ได้อบชุบมันหรอกมันก็เป็นสแตนเลสนั่นแหละตีขึ้นมาแล้วก็ ตัดให้มันเป็นมีดก็คือใช้งานตัดได้แต่คมตัดอาจจะไม่คมนานอาจจะไม่ รักษาคมได้ดีเหมือนตระกูลพวก Leatherman Victorinox อะไรพวกนี้แต่มันถูกครับราคามันถูกเราทำงานกับมันได้ เราเอาไปใช้งานรับเหมาต้นทุนเราจะต่ำลง เราก็จะได้งานที่เหมือนกันน่ะ เท่านั้นเองสุดท้ายมันก็แค่ครีมคิดง่ายๆนะครับโอ้ยถ้างั้นผมไม่ไปซื้อแล้วไอ้ของแพงๆถูกต้องครับถ้าคุณต้องการประหยัดงบแล้วแต่เฮ้ยผมอยากรู้ว่าไอ้ของเล่นอย่างนั้นมันคืออะไรนั้นคุณเป็นระดับผู้รับเหมา ไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้คือเน้นฟังก์ชันซื้อของผมดู3อย่าง ฟังก์ชันไหมทำงานได้ไหมทำงานได้โอเค แฟชั่นไหม แฟชั่นนี่คือเวลาคุณไป brief งานกับลูกค้า คุณแต่งอะไรไปคุณใส่แบรนด์เนมไปไหมงานคุณที่ต้องไปประมูลมาเฮ้ยโปรเจกต์นี้แม่ง 300,000 คุณแต่งตัวยังไง มันคือสร้างความน่าเชื่อถือคือคนแม่งเอากันอย่างเงี้ยคนแม่งเอาแบรนด์เนมอะ ผู้รับเหมาขับวีโก้เก่าๆก็แก๊กๆเข้าไปคันนึงอีกคนนึงแม่งขับ BMX 5 มาอย่างเงี้ย เข้าใจไหมมนุษย์มันทำงานแบบนี้ การที่เรามองแล้วแบบเฮ้ยความน่าเชื่อถือไอ้กระบะเราไม่ได้มองเรื่องคุณภาพของงานนะเรามองเรื่อง first impression เหมือนมึงไปจีบหญิงอะ ไปจีบหญิงแล้วไอ้เหี้ยแรกๆเปิดหัวมาน่ากลัวมากเลยโควิด มึงไปจีบหญิงอะ มึงเดินมาเลยลงรถเมล์มาเลยรถเมล์สาย8มาเลยเดินไปหาผู้หญิงคนนึงกับอีกคนนึงแม่งขับ BMW Series 5 ตัวล่าสุดมา ไอ้เหี้ยนั่นก็ต้องดูดีกว่าแต่หน้าตาก็ต้องดูดีด้วยนะไม่ใช่หน้าเหี้ยนะ <laughs> นั่นอีกแบบหนึ่งนี่เรียกว่า first impression การสร้างความน่าเชื่อถือ การแต่งตัวไปพบไปคุยกับลูกค้าไปบิดงานก็ต้องแต่งตัวแบบนึง คือมนุษย์เรามันเอาแบบเนี้ยแต่แม่งก็ เหมือนเดิมกินขี้พี่นอนเหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลยแต่มันมีระดับชั้นในการคุยกัน นะครับ อย่างที่บอกคุณเอาตัวนี้ไปนั่งคุยกับคนไม่หล่อหรอกเอาไปคุยไม่ได้แต่ใช้ทำงานได้อาจจะโยนไว้ในกล่องเครื่องมือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่คุณอาจจะใช้งานเป็นมือขวาเลยเป็นแม่ทัพในกองเลย แต่ มือซ้ายจะต้องมีฝ่ายการตลาดนิดนึงไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่คุณใช้ในการทำงานจริงๆก็ได้นะแต่มือซ้ายเป็น Leatherman เป็น Victorinox เวลาไปประชุมกับลูกค้าแต่งกายดีๆหน่อยไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้ใช้หรอกแค่พกไว้คุยกัน เพื่อปิดงานเอ้าพี่เล่น Victorinox เหมือนกันเหรอเอาใช่ครับเอ้า Leatherman ด้วยเอาเล่นมาตัวเอาคุยกันเละเทะ สุดท้ายเหี้ย รู้อะไรไม่เท่า รู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน สนิทกันมีกิจกรรมคล้ายๆกันมีความรู้คล้ายๆกันก็จะคุยกันรู้เรื่อง มันเป็นอย่างนั้นนะครับศิลปะในการคุย อันนี้ต้องเปิดคลาส ต้องเปิดคลาสเก็บตังค์อีกแล้วใช่ไหม อันนี้ต้องเปิดคลาสคุยกันนะครับมันไม่ใช่เรื่อง คือมันเป็นเรื่องของแฟชั่นนะไอ้เรื่องแฟชั่นนี่มันคุยยาก ถ้าคุยถูกคอแพงไม่ว่าถ้าคุยไม่ถูกคอถูกก็ไม่เอา มันเป็นอย่างนั้นสินะบ้านเรา เอ้ากลับมาดูที่ MATALL นะครับ MATALL ตัวนี้จะเป็นวัดมีเครื่องมือ14 in 1 เลยคือแม่งเหมาะกับการใช้งานมากๆที่ผมขายส่วนใหญ่นะไม่น่าเชื่อคนซื้อเป็นชาวต่างชาติครับ งงไหม งงไหม ก็เขาซื้อแค่พอใช้ ฝรั่งบางคนน่ะเขาเน้นฟังก์ชันเลยนะส่วนคนส่วนใหญ่เลยนะที่เป็นชาวต่างชาติเขาเน้นฟังก์ชันเลยไอ้ส่วนแฟชั่นมันจะไปกิน budget เขาอะ F ที่3คือ Finance ครับคือเรื่องการเงินของคุณเป็นไงอะการเงินคุณดีไหมคุณอยากได้คุณต้องเก็บตังค์ซื้อถ้าคุณจะต้องถึงขนาดเก็บตังค์ซื้อ Leatherman นะคุณอย่าซื้อเลย มันจะมากับความคาดหวังเว้ยมันจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่ถ้าซื้อเพราะอยากซื้อเงินเหลืออยากจะซื้ออยากได้เวฟสักอันโอเค เอาไปได้เอาไปอวด คุณคงไม่เอาเวฟไปทำงานไฟฟ้างานรับเหมาหรอกไม่มีทางยากหน่อย คนอย่างนั้นจะมีน้อยแต่คนใช้มีไหม มี เขาซื้อไปแล้วเขาอยากใช้คุ้มอ่ะ เขาอยากซื้อชิ้นเดียวจบมันก็มีนะครับ แต่ถ้าซื้อคุ้มกว่าชิ้นเดียวใช้งานได้เหมือนกันแล้วก็คุณภาพก็โอเค MATALL ใช้ดี ลองซื้อดูนะครับถ้าไม่สะดวกไปซื้อตามร้านสะดวกซื้ออุปกรณ์การช่างเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะในชุดมันก็จะมีซอง โง่ๆแถมมาอันนึง อะไรวะพี่ซองโง่ๆซองถูกๆอ่ะใส่ง่ายๆแค่มันใช้งานได้แต่ถ้าอยากได้ซองดีเรามีซองของ MC2 นะครับซองที่ร้านเราก็ ติดต่อเข้ามาเป็นผ้าคอดูล่าคุณภาพดีเลย ดีพอๆกับมีดอะราคาแม่งพอๆกับมีดเลย <laughs> ไม่ควรซื้อฮะผมแนะนำนะถ้าคุณซื้อมีดราคาประมาณนี้ซองที่มันแถมก็โอเคแล้วแต่ถ้าคุณอยากซื้อซองเพิ่มมันมีซองที่สูงกว่าของที่ร้านผมขายนะไม่ใช่ผมจะดันอย่างเดียวนะ เพราะซองที่ร้านผมขายเนี่ยมันเป็นผมอัดจัดเต็มอะเพราะว่าเน้นคุณภาพคือแม่งเหมาะกับมีดระดับหลักพันแล้วกันเพราะว่าซองแม่งก็ล่อไปเกือบ300แล้วอะ เป็นซอง Made in Thailand นะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะเราก็จะแนะนำสินค้าให้เหมาะแต่เฮ้ยไม่พี่ผมอยากได้โอเคไม่มีปัญหาครับผมก็อยากขายอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยรวมๆกันอะ let's say ซะว่า ไอ้ครีมนี่อันนึงแล้วก็ซองอันนึงต่ำพันแล้วกันใส่ประกอบเลยแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆก็โอเค ไม่มีปัญหาถ้าลูกค้าไม่มีปัญหาผมยินดีเสิร์ฟให้แต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่ามันอาจจะแพงไปหน่อยในเรื่องของซองแต่คุณภาพของมีดคุณภาพของครีมตัดมันดีอยู่แล้วล่ะ ใช้งานแบบนี้ก็โยนทิ้งๆขว้างๆได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก นะ กลับมาที่ โควิดไหมนะครับใครดูสินค้ามีแค่นี้นะฮะกระโดดข้ามได้เลยหรือใครอยากจะฟังโควิดต่อเพื่อเป็นความรู้ในการป้องกันตัวเอง การป้องกันตัวเองนะครับ คือรัฐบาลวัคซีนอะไรก็พูดไปเรื่อยๆเปิดปะไปเรื่อยนะฮะ ผมก็ไม่ได้จะไปจับบีบมันมีช่องข่าวอะไรที่เขาโอ้โหมากมายเยอะแยะ เรามาดูเรื่องการป้องกันตัวเองดีกว่าผมว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันสักเท่าไหร่เราก็เลยหยิบเข้ามาพูดก็แล้วกันนะครับ การป้องกันตัวเองมี3อย่างอย่างที่1คือการสร้างภูมิต้านทานในร่างกายฟังนะสร้างภูมิต้านทานนะภูมิต้านทานคือ ถ้าร่างกายคุณแข็งแรงเสมอ มีความแข็งแรงกินนั่นกินนี่ร่างกายปกติ ไม่เป็นโรค ไม่เป็นโรคประจำตัวตอนนี้เราต้องไปดูเลยคุณเป็นโรคประจำตัวอะไรคุณ list มาเลย จากภาพข่าวที่ดูส่วนใหญ่ตายเพราะโรคประจำตัวเอาตายเลยนะพูดตรงๆ ผมเป็นคนไม่มีโรคประจำตัว เพราะอะไรเพราะไม่ได้ตรวจ <laughs> ไม่ตรวจไม่เป็นนะไอ้เหี้ยเอาจริงไม่ตรวจไม่เป็นจริงโรคเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ตรวจไม่เป็น โอเคเอาอย่าฮาอย่าฮา ผมไม่เคยตรวจไม่เคยตรวจจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรอ่ะผมว่าผมใช้ชีวิตก็ปกติดีนะครับส่วนคนที่เคยตรวจเป็นเบาหวานอ้วนเยอะ ปอดไม่ค่อยดีสูบบุหรี่จัดระวัง priority นี้ระวังเพราะว่าอะไรกลไก เครื่องมือในร่างกายคุณอะอวัยวะในร่างกายคุณอะมันไม่ปกติเว้ย ถ้าแม่งต่ำกว่า 80% มีปัญหาเช่นอาจจะเป็นไอเรื้อรังระวังยิ่งพวกนี้ต้องระวังไปดูนะพ่อแม่คนไหนป่วยเป็นอะไร ไม่ได้บอกว่าคนร่างกายสมบูรณ์ไม่ต้องระวังนะ คนเป็นมีความเสี่ยงมากกว่า คุยกันเรื่องของความเสี่ยง นะครับ ไปกันต่อนะให้ฟังกันดู ภูมิต้านทานนอนให้ครบ8ชั่วโมงกินอิ่มนอนหลับกินขี้ปีนอนปกตินะครับพยายามรักษาร่างกายให้ดีเพราะเทรนด์มันจะมาช้ามากในการฉีดวัคซีนและการมียาในการรักษาแต่มันเริ่มมีเข้ามาแล้วแต่เป็นข่าวแบบข่าวเงียบๆไม่รู้จะเงียบทำเหี้ยอะไรแสดงว่าถ้าคนได้รับการรักษาดีๆมีวัคซีนดีๆมันจะต้องมีคนเสียประโยชน์ถูกไหม เราไม่ต้องไปเจาะตรงนั้นเนาะมองหน้าพยักหน้ากันเนาะเฮ้ไฮดาเราพวกเดียวกัน <laughs> โอเคไหม <laughs> มองหน้าพยักหน้าไม่ต้องคุยกันเยอะเฮ้ไฮดา ประเทศนี้ไม่ให้เราพูดอะไรเยอะนะครับ เราก็ตามๆไปเรื่อยๆ ทีนี้ปัญหาต่อมาคือ มีภูมิต้านทานละถ้าเราแข็งแรงพอโรคอะไรก็จะเข้ามาหาเราไม่ได้เราจะมีภูมิต้านทานที่ดีมากในร่างกายเราร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาว นะครับผมไม่ใช่หมอนะไม่เคยเรียนชีวะแม้แต่หนึ่งคาบไม่เคยเรียนเลย ตอบได้เลยกูรับผิดชอบเลยไม่ได้กูไม่เคยเรียนชีวะ ไม่เคยเรียนเลยจริงๆนะครับ แต่พอรู้บ้างรู้จักฟังศึกษาดูได้แก่ขนาดนี้แล้วก็พอจะแยกแยะอะไรออกว่าอันนี้ดีชั่วปัญหาต่อมาคือ ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเกิดได้2อย่าง อย่างที่1วัคซีนส้นตีนนี่แหละ ฉีดเข้าไปวัคซีนจะมี2ประเภทประเภทที่1คือเป็นเชื้อตาย เอาเชื้อตายยัดเข้ามาในร่างกายคุณเช่นซีโนแวค เอาเชื้อตายเข้ามาในร่างกายคุณร่างกายคุณจะได้ปรับตัวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายจากวัคซีนเก่าๆที่เป็นทหารแก่ๆเข้ามา แบบที่2เป็นเชื้ออ่อนเป็นเชื้อไอโควิดนี่แหละก็ฉีดโควิดให้มึงแต่มันเป็นเชื้ออ่อนมันเป็นโควิดเด็กอะเอ้ยออกมาเด็กแล้วก็ตบกระบาลทั้งก็ร่วงแล้วใช่ไหมร่างกายคุณก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับทีนี้พอเจอไอโควิดเด็กโควิดใหญ่มาแม่งก็มุกเดียวต่อยซ้ายต่อยขวากูก็รู้วิธีแล้วไอ้เหี้ยเด็กแม่งก็ต่อยซ้ายต่อยขวามาไอ้เหี้ยเด็กก็ต่อยซ้ายกูก็หลบได้ถูก กูก็จะเก่งขึ้นไอโควิดตัวนั้นก็จะทำอะไรกูไม่ได้ ภูมิคุ้มกันอีกแบบหนึ่งก็คือ มันจะมาเป็นเหมือนโครโมโซมอะไรสักอย่างโยนเข้ามาในร่างกายคุณ สักอย่างหนึ่งแล้วเพื่อให้ร่างกายคุณไปสร้างสารอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อเรียนรู้กับมันเพื่อเรียนรู้มันยิงเอเลี่ยนเข้ามาในตัวมึงอะแล้วมึงจะมีเอเลี่ยนอีกในร่างกายคุณอะมีสิ่งพัฒนาได้เพื่อเข้าไปอีกอย่างนึงนั่นเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนั่นก็เป็นของไอ้วัคซีนที่มันแพงๆอะก็คือมึงเจ๋งมากอาจจะฉีดแค่เข็มเดียวเข้าไปพัฒนาไอ้ระบบในร่างกายคุณเลย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไอ้สองแบบนี้มีความต่างกันคือไอ้วัคซีนถูกที่ฉีดเนี่ย มันสร้างภูมิคุ้มกันได้แต่คุณยังเป็นพาหะได้โอเคไหม คือมันมีโควิดเข้ามาสมมติว่าคุณไปคุยกับใครไหมคุณติดโควิดมาคุณสามารถเป็นตัวแพร่ต่อได้นั่นคือความ ฟังก์ชันที่มันไม่เกิดละกันแต่ถ้าเป็นไอ้วัคซีนตัวที่แพงที่บ้านเรายังไม่มีเนี่ยมันสามารถเป็นอย่างนั้นได้ก็คือ คุณรับเข้ามาแม่งฆ่าทิ้งเลย แม่งจะเจ๋งขนาดนั้นนั่นก็คือตัวแพงนะครับรู้สึกว่าจะเป็นในพวกไฟเซอร์แล้วมั้ง นะครับผมพูดผิดพูดถูกผมไม่รู้นะ ประมาณนี้เท่าที่ผมศึกษาดูเอาแต่บ้านเราไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่มึงเลือกซื้อแบบประเทศอื่นก็ไม่ได้ ผมทำได้แค่อย่างเดียวคือ ออกกำลังกายครับสร้างความต้านทานในร่างกายลุกมาออกกำลังกายสักนิดนึงเสียเวลาวันละสักครึ่งชั่วโมงเพื่อชีวิตเราเอง ห่างๆกับคนอื่นที่เราไม่รู้ว่าเขาไปไหนพยายามอย่าสร้าง transaction ในการเดินทางในแต่ละวันให้มากขึ้น ลดการพบปะผู้คนนะครับให้มันบ้านเรารู้สึกว่ามี supply ของวัคซีนเยอะๆหน่อยมี supply ของยารักษาเยอะๆหน่อย นะครับแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะไม่ต้องไปว่าคนนั้นคนนี้จะมีห้องมีเตียงอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ อันนี้พูดจากใจคนไทยด้วยกันนะครับดูแลตัวเองก่อน ไม่ค่อยมีคนบอกว่าจะดูแลอย่างไงอ่ะก็มีเภสัชเขาก็มาบอกว่าอ่ะการดูแลตัวเองก็จะมี อันนี้เขามีคลิปใน TikTok นะแล้วรู้สึกว่าเขาจะต้องลงลบไปนะผมก็ไม่รู้นะแต่เขาพูดมาก็มีประเด็น 1มีป้องกันกับเป็นแล้ว ถ้าเป็นแล้วรู้สึกว่าเป็นหวัดเฮ้ย กินฟ้าทลายโจรเข้าไปนะครับฟ้าทลายโจรเข้าไปเช้ากลางวันเย็นอัตราส่วนก็คงที่ ผมซื้อมาก็คือวันละ2เม็ดอะแต่รู้สึกว่า มี2ข่าวข่าวหนึ่งคือกินเข้มข้นข่าวหนึ่งคือกินปกติอะก็ว่ากันไปฮะแต่กินดีกว่าไม่กินผมเอาแค่นี้ กินดีกว่าไม่กิน2คือป้องกันคือเป็นแล้วค่อยกินคือกินในฟ้าทลายโจรเนี่ยช่วยได้ช่วยลดเชื้อได้นะครับคือร่างกายมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาจากไอยาสมุนไพรที่เรากินเข้าไปอ่ะเหมือนแมวอ่ะไอ้เหี้ยแมวเป็นเหี้ยไม่รู้ไปกัดกัด ไปกินหญ้าซะแม่งมาอ้วกแล้วแม่งก็หายอะไรเงี้ยคนคงเหมือนแมว <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือป้องกันเขาก็แนะนำว่าให้กินวิตามินซีให้กินวิตามิน D3 หรือกินซิงค์ซิงค์ก็คือสังกะสีหรือกินหอยนางรมอ่ะมันก็จะมีสารสกัดนะครับพอโพสต์มาก็มีโอ๊ยอันนี้มันแพงอ่ะ โอเคไม่เป็นไรไอ้เรื่องราคาก็ส่วนหนึ่งไอ้เรื่องความรู้ก็แบบนึงนะครับแต่ถ้าจะปฏิเสธหมดเลยก็เรื่องของคุณนะสำหรับผมต้องขอบคุณนะขอบคุณ ผู้หญิงคนนั้นที่เขาออกมาพูดไม่รู้ว่าเขาเป็นเภสัชหรือเปล่าเท่าที่ผมจับได้คือเขาน่าจะเป็นเภสัช นะครับแล้วก็พอพูดมาก็จะมีเสียงโจมตีเข้ามาไอ้พวกเสียงโจมตีเนี่ย หวังดีก็ส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าแดกวิตามินซีแล้วไม่ตายก็คงไม่เป็นไรมั้ง หรือกินแล้วตายวะ <laughs> โอ้ยเขาไม่มีเงินอยู่แล้วไง ไอ้คนมีเงินเขาก็มีไอ้คนไม่มีก็ต้องหาอย่างกูก็ไม่มีกูก็พยายามหาอยู่แล้วก็มานำเผยแพร่กันผมก็นำเสนอในมุมของ ไม่ด่ารัฐบาลเพราะคนด่ามีเยอะแล้วเราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันต่อร่างกายของตัวเอง ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองปฏิเสธสิ่งที่เข้ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมุมไหนมุมหนึ่งชีวิตมึงมืดมนอย่างเลยวะ ฮะหาแสงสว่างให้ตัวเองได้ไหมหรือทุกวันก็ต้องไปปาร์ตี้อยู่พรุ่งนี้มีรถแห่ก็วิ่งออกไปเงี้ยเหรอ ก็หาว่าไม่ดูแลสังคมอีกนั่นไง พอเป็นมาก็โทษนั่นโทษนี่อันนี้ก็ไม่พอรัฐบาลก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีแนะนำนี่ก็ไม่ดีแล้วมันมีอะไรดีบ้างวะสำหรับมึง ต้องมองดูตัวเองด้วยนะครับ เหมือนกูเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้กูก็แนะนำแบบเนี้ยอันเนี้ยเฮ้ยพี่ลองไปคิดดูนะเฮ้ยโอเคไหมเฮ้ยพี่ลองไปซื้อฟ้าทลายโจรมาสักกระปุกไหมเฮ้ยราคามันเท่านี้ลดเหล้าลดเบียร์สักหน่อยไหมไปซื้อนั่นมาหน่อยไหมเอามาติดไว้หน่อยสำรองไว้นิดนึง ก็ยังดีกว่านะครับแต่สุดท้ายก็จะต้องมีคนด่ากูอยู่ดี นั่นเอง ไม่มีปัญหาครับด่าไปเลยฮะถ้าคุณมีความสุขผมเรียกว่า เขาให้พรก็แล้วกันผมมองอย่างเงี้ยใครมาด่าโอ้ยเหี้ยรายการไม่ดีเลยพูดอะไรก็ไม่รู้หลักการก็ไม่มีพูดอะไรก็ไม่รู้คนพูดก็ไม่ใช่หมอ ด่าเลยครับมันเป็นการให้พร <laughs> ผมไม่รู้สึกอะไรฮะผมหน้าด้าน ผมหน้าด้านแต่ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กับคนที่ลิงก์กับเราเข้าได้แต่คนที่ลิงก์กับผมไม่ได้เนี่ย ไม่มีประโยชน์ฮะอยู่ใต้น้ำต่อไปขอบคุณครับ